หรือว่าน้องหนูนานะคะ หมายเลข 25 เชิญค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะต้องขอกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณที่ทุกท่านนะคะ และพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยะลาค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 25 หนึ่งธิดาตรีเจตนาค่ะหนูนาเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะหนูนาก็เดินทางมาไกลแสนไกลเพื่อที่จะมาตามหาแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยะลา ยังไงก็คิดว่าสาวน้อยคนนี้เป็นลูกเป็นหลานของท่านอีกหนึ่งคน และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่นาอยากจะฝากก็คือนาต้องขอขอบคุณพ่อเมืองแม่เมืองที่ใจดีนะคะ จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นหนูนาทราบมาว่างานประกวดบุหงายาลานี้เป็นปีที่2แล้วหนูนาขอให้งานดีๆอย่างนี้อยู่คู่กับจังหวัดยะลา และอยู่คู่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดยะลาเป็นปีที่3ปีที่4ปีที่5และปีต่อๆไปให้เป็นประเพณีหนึ่งของยะลาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผู้เข้าประกวดหมายเลข 25 เอาละครับนี่คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 25 นะฮะ นางสาว
อยู่ว่า ถ้าให้คุณให้คำนิยามของการเป็นผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ของสาวประเภทสองคุณจะให้คำนิยามนั้นว่าอย่างไร ทวนคำถามอีกครั้งนะครับ ถ้าให้คุณให้คำนิยามของการเป็นผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตของสาวประเภทสองคุณจะให้คำนิยามนั้นว่าอย่างไรเชิญครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคำถามที่ว่าจะให้หนูนาให้นิยามความประสบความสำเร็จในชีวิตนั่น คือจะให้นิยามยังไงสำหรับหนูนาแล้วคนเรานั้นสามารถเลือกเกิดไม่ได้แต่สามารถที่จะเลือกกระทำได้คนเรานะคะจะมีค่าก็แต่เมื่อเรากระทำคนเราจะสูงจะต่ำอยู่ที่การกระทำมากกว่าคำว่าเพศการที่จะประสบความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้หญิงทั้งหมดและเป็นผู้ชายทั้งหมดสาวประเภท2ทอมดี้หรือบุคคลประเภทที่3ก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพียงแค่ว่าสังคมนั้นเปิดช่องว่างให้พวกเราได้เข้าไปยืนหรือคนที่จะประสบความสำเร็จนั้นได้เข้าไปยืนในจุดนั้นความกล้าและความเก่งค่ะและก็ความดีที่จะทำให้เราดำรงตนและประสบความสำเร็จได้ในชีวิตขอบคุณค่ะ
ครับนี่คือหมายเลข 25 นะครับนางสาวหนึ่งธิดาตรีเจตนานะครับหรือว่าน้องหนูนานั่นเองครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้มีเกียรติคะ และรางวัลชนะเลิศนางงามบุหงารายา 2013 ได้แก่ หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรคะ รางวัลชนะเลิศนางงามบุหงารายา 2013 ได้แก่หมายเลข 25 ค่ะนางสาวดลธิดาตรีเจตนาค่ะ
ครับแล้วโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญ คุณอนงศรีสินสิรินะครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลานะครับได้ขึ้นมอบรางวัลชนะเลิศบุหงารายา 2013 นะครับและขอเรียนเชิญคุณอาโนราพ่อทิพย์นะครับผู้บริหารบริษัทแพลทินัมพร็อพเพอร์ตี้นะครับเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
บรรยากาศหลังเวทีสดๆนะครับ ผมอยู่กับนางงามบุหงารายาปีล่าสุดนะครับ เป็นการประกวดสาวประเภท2นะครับนะของจังหวัดยะลานะครับ เดี๋ยวสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ จะถามความรู้สึกของน้องหนูนาสักนิดนึงนะครับ ว่ารู้สึกไงบ้างกับตำแหน่งแชมป์วันนี้ครับ
สิ่งแรกเลยก็คือคงจะต้องดีใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วเพราะว่ามีคุณนายผู้ว่ามีท่านผู้ว่ามาให้เป็นเกียรติเป็นประธานในการจัดงาน แล้วก็มาเป็นประธานในการตัดสินนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติกับตัวเอง ค่ะ
มีโอกาสข้างหน้าเนี่ยถ้ามีการจัดในยะลาเนี่ยจะมาอีกหรือเปล่าครับ
ยินดีที่จะมาทุกครั้งค่ะในการจัดงานของยะลานะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วที่หนูนาได้มาประกวดในที่ยะลานี้ค่ะ ยินดีที่จะมาค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ